เพื่อนๆครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับช่วยสนับสนุนเงิน ให้ผมไปซื้อไมค์ใหม่หน่อยนะครับขอบคุณครับไปรับชมคลิปกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับ Channel แบงค์จิ๊กซอครับวันนี้พบกับผมแบงค์ครับ วันนี้ผมจะมาพากย์ Speed Drift รอบ8คนสุดท้ายครับ และเป็นคู่สุดท้ายเลยครับในรอบ8คน วันนี้ PP เจกับยีนครับ ยีนนี่ก็เป็นตัวแทนของข้าวต้มครับข้าวต้มสละสิทธิ์ออกไปครับ ส่วน PP นี่ครับเป็น ตัวแทนของนัทนะครับนัทสละสิทธิ์ออกไป PP อยู่ครับจิ๊กซอครับ ตอนนี้ PP นำเป็นที่1ครับ ลดไหลไปนิดนึงครับ CWW ทั้งสองคนนี้อยู่แรงรีเจนเท่ากันครับ แต่จะมีเพียง1คนเท่านั้นครับที่จะได้เข้าสู่รอบ4คน PP เป็นคนเดียวที่เหลือครับ จากจิ๊กซอว์ครับ ใกล้จะจบรอบแรกไปแล้ว PP ยังเป็นที่1ครับ จบรอบแรกครับ PP ที่1ยีนที่2ครับ ดูทางแล้วตรงนี้จะมีคนพลาดหรือเปล่า เอาอะไรจะเป็นใครครับที่แซงไปแล้วก็เป็น PP ครับที่ยังทำได้ดีอยู่ครับ โอ้ดิฟ CWW สแนปดิฟออกมา วีเบรก CWW CWW Advanced Dip ทางลัดตรงนี้ครับ ยังเป็น PP ที่ยังทำได้ดีกว่าครับ ยีนบอกว่ายิ่งขับยิ่งห่างครับ CW Advanced Dip ครับ PP ใกล้จะจบแมปแรกแล้วครับและเป็น PP ครับที่นำไปก่อน 1-0 ครับ มาดูสนามที่2ครับ ยีนเป็นคนเลือกด่านครับและยีนเลือกด่านแกรนด์แคนยอนครับ6ดาวครับ เรื่องรถนี่ครับ ยีนกินขาดครับเรื่องความเร็วของรถหรือเรื่อง รถอะไรแบบนี้ครับ ID ของยีนกินขาดครับ แต่นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ ของจริงมันอยู่ที่ฝีมือครับ ยีนเล่นเป็น ID พี่นะครับ ยีนต้องการแต้มนี้เพื่อตีเสมอ 1-1 ครับ ส่วนพีพีต้องการแต้มนี้เพื่อนำห่างมาเป็น 2-0 ครับแล้วพีพีจุ่มโค้งไปนิดนึงครับ แต่ยีนยังทำไม่ดีพอครับที่จะแซงพีพีไปได้ดูทางลัดตรงนี้ครับเอาชนทั้งคู่ครับ แต่เป็นพีพีครับที่แก้สถานการณ์ออกมาได้ก่อนครับ CW มาดูทางที่ผมเกลียดที่สุดในแมปนี้ครับ และพีพียังแก้สถานการณ์ออกมาได้ครับ ทางลัดตรงนี้พีพีไม่พลาดครับ แต่มาพลาดทาง overdrift ตรงนี้ครับ และดูเหมือนว่ายีนจะพลาดด้วยครับ ทำให้ระยะนี้มันห่างประมาณ1โค้งเลยครับ พีพีเริ่มจะตั้งสติตัวเองกลับมาได้แล้วครับ และใกล้จะจบด่านแล้วครับ นั่นก็เป็น PP ครับที่นำไปห่างเป็น 2-0 ครับ ยีนบอกว่าครับ6ดาวไม่ชนะก็ขอ7ดาวเลยครับ ด่าน7ดาวนี้ครับยีนเป็นคนเลือกครับยีนต้องการแต้มนี้ เพื่อตีตื้นมาเป็น 2-1 ครับ ส่วน PP ต้องการแต้มนี้ เพื่อนำห่างไปเป็น 3-0 ครับ ใครจะได้ แต้มในด่าน7ดาวนี้ไปครับ รอชมกันครับ และตรงนี้ครับ แล้วก็โอ้โห เป็นยีนครับที่นำออกไปครับ สไลด์นี้แปลว่าโอ้ยพีพีติดครับ แม่เจ้าอะไรครับ คนเดียวของจิ๊กซอว์ครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้โดนตีตื้นมาหรือเปล่า ยีนทำตรงนี้ได้สวยมากครับและทางลัดตรงนี้ก็เข้าได้ครับแต่ทุลักทุเลไปนิดนึง ยีนบอกว่าผมชนชิบหายหมดแล้วพี่ โอ้แล้วก็ตกตรงนี้ครับแต่ยังเป็นผู้นำครับ แล้ว PPG ท้ายมาติดๆครับ นี่ก็เป็น PP ที่แซงออกมาแล้วก็เป็นยีนที่แซงออกมาครับ ตรงนี้ยังเป็นยีนครับที่ทำได้ดีกว่า ยีน overdrift ตรงนี้ครับ ทางจัมตรงนี้ครับแล้วก็ทางลัดตรงนี้ใครจะเข้าได้ดีกว่า โอ้แล้วเป็นใครครับ นี่ก็ยังสูสีกันอยู่ครับตรงนี้ นี่ก็เป็น PP เอ้ายีนกด รีไปเฉยเลยครับ โอ้ไม่ครับ จะเป็น 3-0 เลยครับ โอ้ยแล้วเหมือนก็ยีนติดโค้งไปนิดนึงด้วยครับ ทางลัดตรงนี้เป็น นี่ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ PP นำห่างกันเป็น 3-0 ครับ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเลยครับสำหรับยีนครับยีนจะแพ้แผนที่นี้ไม่ได้ครับ ถ้าแพ้เขาจะตกรอบทันทีครับ เกมเริ่มครับซิตี้11ปกติครับ แล้วเป็น PP ครับที่นำออกไปเป็นที่1ครับ ยีนต้องตามนะครับ PP เลือกไปเล่นเป็น Over Drift ครับเอาไม่ใช่ครับเป็น Advanced Drift ครับ ยีนก็เช่นกันครับ Advanced Drift ตรงนี้มา PP เร็วมากเลยครับ ทั้งสองคนนี้เร็วพอๆกันเลยครับแต่อยู่ที่ความนิ่งครับแล้วดูเหมือนว่า PP จะนิ่งกว่าครับ นี่ก็กดรีไปหนึ่งทีครับ PP ชิบหายมาแล้วน้องบอก น้องน่าจะตื่นเต้นครับและน่าจะตื่นเต้นมากด้วยครับ พีพีจะลุ้นชนทางลัดหรือเปล่าก็ยังไม่ชนอะไรครับ ก็ผ่านรอบแรกครับ PP ที่1ครับ ยีนที่2 overdrift ตรงนี้มา Advanced Drift overdrift ตรงนี้มาลอดไหลไปนิดหนึ่ง CWW PP ท่องไว้ด่านซ้อมด่านซ้อมอย่าพลาดนะน้อง ทางลัดตรงนี้เป็น Advanced Drift ยังไม่พลาดครับสำหรับ PP CW ครับ เด็กทั้งสองคนนี้ครับค่อนข้างจะนิสัยดีทั้งคู่เลยนะครับ ผมชอบมากครับนิสัยของพวกเขา CW ทางลัดตรงนี้ครับ สกิดไปนิดนึง สกิดไปอีกนิดนึง นี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ PP เข้ารอบ 4 คนครับ ส่งยีนกลับบ้านครับ สิ้นสุดการแข่งขันของเขาเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ